แจ้งเกิดกลางสนามสมฉายาอรอุมาสอง ชีวิตนอกสนามออม ศศิภาพร คนไทยทั้งประเทศยกให้เป็นฮีโร่คนใหม่ เสิร์ฟทีเดียวคว้าชัยชนะจากตุรกี ประเดิมสนามได้อย่างประทับใจสำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ซึ่งเอาชนะทีมชาติตุรกีได้แบบสุดระทึก สามต่อสอง เซต ในนัดแรกของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เกมนี้สาวไทยหลายคนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และหนึ่งคนที่ทำผลงานได้อย่างเซอร์ไพรส์คือออม ศศิภาพรจันทวิสูตร ซึ่งเปรียบเสมือนอาวุธลับที่ถูกส่งลงมา และมีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะได้อย่างสะใจแฟนๆหากเทียบกับนักตบสาวรายอื่นในทีมเช่นพรพันธ์เกิดปราด พิมพิชยากกรำ พัดดาวนึกแจ้ง อัชราพรคงยศ หรือชัชชุอรโมกศรี ชื่อของศศิภาพรจันทวิสูตรอาจจะไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากนัก ฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเธอให้มากขึ้นดีกว่า ออม ศศิภาพรจันทวิสูตร หรือนามสกุลเดิมคือจีนากึง นักตบสาวเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี เล่นในตำแหน่งหัวเสา โดยเธอมีรุ่นพี่อย่างออนออนอุมาสิทธิรักษ์เป็นไอดอล ศศิภาพรเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นประถมที่โรงเรียนวัดบ้านเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นมาเรียนต่อระดับมัธยมที่โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี และโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ก่อนจะต่อระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต หลังจากนั้นศศิภาพรเริ่มมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้งกับสโมสร สาม บี บี นครนนท์ ในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด จนได้รับโอกาสคัมแบ็กสู่ทีมชาติ และย้ายมาอยู่กับสโมสร ไดมอนด์ฟู้ดไฟท์เชฟสปอร์ตคลับ ในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ การย้ายมายังไดมอนด์ฟู้ดทำให้ศศิภาพรยิ่งพัฒนาฝีมือได้มากขึ้น เพราะที่นี่เต็มไปด้วยนักตบรุ่นพี่ทีมชาติ ซึ่งเป็นแบบอย่างให้กับเธอทั้งในและนอกสนาม หลังจากนั้นออมระเบิดฟอร์มร้อนแรง โดยเฉพาะลูกยางไทยแลนด์ลีกฤดูกาลล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ไดมอนด์ฟู้ดผงาดคว้าแชมป์แล้ว นักตบสาวอยุธยารายนี้ยังคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยม เอ็ม วี พี และผู้เล่นตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมไปครองได้ถึงสองรางวัล ส่วนในนามทีมชาติ ศศิภาพรค่อยๆสร้างชื่อขึ้นมาจากผลงานเช่น แชมป์มหาวิทยาลัยแห่งอาเซียน สองพันสิบแปด อันดับสาม เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง แชมป์อาเซียนกลางปี สองพันยี่สิบสอง แต่สปอตไลท์ยังไม่ได้ถูกฉายมาที่ตัวเธอสักเท่าไหร่นัก จนกระทั่งวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพัน ยี่สิบสอง ชื่อของศศิภาพรจันทวิสูตรก็ได้แจ้งเกิดกลายเป็นที่กล่าวถึงจากผลงานอันยอดเยี่ยม ทั้งเกมรุกและเกมรับ และมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมลูกยางสาวไทยคว้าชัยเหนือตุรกีได้ในที่สุด เจ้าของฉายาอรอุมาสอง ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ดวลกับตุรกี แม้ว่าใน สามสาม แรกจะไม่ได้มีบทบาทกับทีมมากเท่าไหร่ แต่ในเซตที่สี่และเซตที่ห้า กลับเป็นเธอที่ทำแต้มได้ และเป็นจุดเปลี่ยนให้ทีมคว้าชัยชนะ